เฮ้ยหยุดไอ้เหี้ยวันนี้ต้องสอบกูยังไม่ได้อ่านหนังสือเลยอ่ะพวกมึงอ่านยัง
เออว่ะ เออกูยังไม่ได้อ่านเลย
มึงอ่ะ
ใช่กูยังไม่ได้อ่านเหมือนกัน ไปเราไปติวกัน
เออไปติวในห้องก็ได้
แต่อยู่ เข้าใจเหมือนกันนะอุ้ยอันนี้อะไร
เขาอ่านว่าอะไรวะ เออจริงวันนี้พวกไอ้ต่อจะมาป่าวะยังไม่มาเลยตอนนี้
อืมไม่รู้สิมาช้าทุกวันเลย เอ้ยคิดถึงพี่ต่ออ่ะ แหม
แหม
เฮ้ยเพื่อนติวงานเสร็จยังวะกูมาเช้าอ่ะ
ใกล้เสร็จแล้วว่ะพวกมึงจะมาติวด้วยกันไหม
มาละ เอาเงินมา
แล้วเลิกเรียนพอแล้วเลิกเรียนพอดีเลยว่ะ กลับบ้านกัน มันโดนยังไง เฮ้ยหมดเวลาแล้วว่ะกลับบ้านกันปะ
ไปไปกลับบ้านกัน
เฮ้ยกูยังไม่อยากกลับบ้านเลยว่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูพามึงไปเติมเอง
เฮ้ยทำอะไรมาวะช้ายังวะ
โทษโทษกูสอบเพิ่งเสร็จว่ะ
ไปไปไป
เฮ้ยขอลองมาดิวะ
มึงจะเอาจริงดิ
ฮะ
เฮ้ยเขาทำยังไงวะ
เอาก็เปล่าดิ จุดแล้วก็ดูดไป เฮ้ยเพื่อนกลับมันไหม
ไปเฮ้ยมึงยังไม่กลับเหรอวะ
เฮ้ยไม่กลับวะ
เฮ้ยมึงกลับก่อนเลยเดี๋ยวกูค่อยกลับ กูขอพัก
ไป
เฮ้ยพวกมึงทางบ้านกูลำบากหน่อยนะเว้ย
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยเหม็นนิดหน่อย
ไม่เป็นไรกูไปได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครไม่มานอนตรงนี้วะ
เฮ้ยผู้ชายว่ะ
ลงไปดูกันนะ เฮ้ย เฮ้ยใครวะ เฮ้ยเฮ้ยไร ดูนะเฮ้ยไอ้นู่นนี่ว่ะ
นี่ หนูเป็นไรวะหนู
เฮ้ยมันเป็นไรวะเฮ้ยเฮ้ยหนู
เฮ้ยไปส่งห้องพยาบาลกันไปไป
ไปไอ้
ดู
ไงวะ
เฮ้ยสบายดีไหมวะได้ข่าวว่ามึงน็อกอ่ะ
ยิงแล้ว
พรุ่งนี้มึงไปโรงเรียนไหวไหมวะ
คนไปไหววะ
ไปเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ครับ
เฮ้ยนู่นมันเป็นไงบ้างวะ
ดีขึ้นแล้วอ่ะ
เฮ้ยวันหลังมึงอย่าทำแบบนี้อีกนะเว้ย
เออเออกูจำแล้วกูจะไม่ทำแล้ว
เออดี